สวัสดีครับผมนะ วันนี้กลับมาพบกับเซลมิน Thor Auto อีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่ ราคาประหยัดผ่อนสบายสบายกระเป๋าเลยนะครับผม
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
นะกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับผมนะ อ่า ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน ดูแลง่ายนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะครับผมนะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับผมนะในไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมนะ และเจ้าของเดิมนะครับผมนะยังติดไฟ Daytime Running Light ที่กันชนหน้ามาให้ซ้ายขวาเลยนะครับผมนะ อันนี้ได้เป็นที่ระบายอากาศเป็นสีดำนะครับผมนะ ตัดความสปอร์ตดีไซน์กันด้วยนะครับผมนะ ได้ล้อแม็กอลลอยจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมนะรักกับยางมิชลินดอกหนาๆแน่นๆ ออกไปใช้งานได้ยาวกันเลยนะครับผมนะ และคันนี้ยังได้เป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผมนะ ยังมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้กันด้วยนะครับ ได้ที่เปิดประตูสีเดียวกับตัวรถนะแบบนี้เลยนะอ่าส่วนภายในนะครับผมนะได้เป็นภายในคุมโทนด้วยสีดำนะครับผมนะแล้วดูลายเบาะนะสวยๆแบบนี้นะเป็นเบาะผ้านะครับผมนะระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะคันนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ในส่วนของห้องโดยสารด้านซ้ายกันนะครับผมนะเบาะหนาๆนุ่มๆทรงไม่เสียไม่มีรอยฉีกขาดแบบนี้นะ บอกเลยว่าใหม่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะคันนี้นะ ดูโครงสร้างด้านซ้ายนะครับผมนะไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบเลยนะครับผมนะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบนะครับผมนะด้านหลังยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้สองจุดด้วยนะครับผมนะในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผมนะ นี่กว้างขวางแบบนี้เลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเก็บเอกสาร หรือว่ากระเป๋าเดินทางนะครับผมนะได้ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางแบบนี้กันไปเลยนะครับผมนะแล้วดูโครงสร้างนะโครงสร้างสวยๆแบบนี้นะน็อตทุกตัวนะ ไม่เคยโดนประแจนะ ไม่เคยโดนประแจแสดงว่ารถคันนี้โครงสร้างนี่สุดยอดไปเลยนะครับผมนะโครงสร้างเกรด เอ เลยนะครับผมนะคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของผู้ขับขี่บ้างนะครับผมนะว่ามีออปชันอะไรกันบ้างนะตรงนี้นะ นี่เลยมาเริ่มกันที่ตรงนี้นะครับผมนะเป็นที่ปรับกระจกพับไฟฟ้านะครับผมนะแล้วก็มีระบบการลื่นไถลมาให้นะครับผมนะได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะแอร์แบ็กแบบนี้มาให้เลยนะครับผมนะคันนี้เลขไมล์แสนเจ็ดพี่คันนี้เลขไมล์แสนเจ็ดนะครับผมได้วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มาให้ได้แอร์แบบอนาล็อกนะครับผมนะได้เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับผมนะนี่ที่พักแขนมีให้นะเบรกมงเบรกมือ จัดเต็มระบบกันมาเลยนะเบาะสวยๆแบบนี้ลายสวยๆแบบนี้นะครับผมนะใครสนใจนะ บอกเลยว่าราคาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะเอาราคานี้ไปเลยพี่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ได้ขับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเจ็ด ไปใช้นะครับผมนะผ่อนเพียง สี่พัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญากันเลยนะครับผมนะไม่ว่าพี่จะอยู่บ้านใกล้แดนกรุงหรือบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผมนะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับผมนะ จองรถกับเรากระดิกขารอเซ็นไฟแนนซ์ได้เลย
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in.